ลักจัดแล้วครับได้เงี้ยเพิ่น กัดบ่
มันก็เป็นโคตรดีเลยว่ะ
ฮะ
แอคชั่นดีแห้งว่ะ
เรื่องเขาไปลองมองคุณกัน โอ้ เหยื่อดีครับตีไกลขนาดเลย เฮ้ยกัดวะกัดแล้วกัดแล้ว ได้เสยครับ โอ้ เหยื่อหมานวะ นี่ครับโอ้ย มาเทศเหยื่อครับแม่งสุดยอดอีหลีวะ นี่ครับกบยางตาสวดครับ อ้วนขนาดปะ อันนี้แค่เทสเหยื่อซื้อนะครับเดี๋ยวสิปล่อยขึ้นคือกับ คนเทสอีกคนหนึ่งอยู่พุ่นน่ารัก สุดยอดครับกบยางตาสวดครับ เดี๋ยวตามต่อเลยครับเดี๋ยวตัวนี้ขอปล่อยมันนะครับตัวน้อยครับเนี่ยครับเวลาปลามันกัด ปลามันกัดปั๊บเบ็ดมันสิพลิกลงมาอย่างสิ
กบตาสวดครับกบตาสวด
นะครับเบ็ดมันพลิกมาได้ครับปล่อยครับไป
แมวหัวสักเลย กบตาสวดอ่ะ
กบตาสวด ครับมื้อนี้มาเทสกบยางตาสวดนะครับ
ตีตัวได้ตัวเดียว
เบิ่งผลงานครับพอผมได้ไปตัวนึงนะครับน่ารักใส่ ผลงานผลงานผลงาน
นะครับเป็นผลงานครับ
นี่
กบตาสวดครับกบตาสวดเบิ่งปากเบิ่งปาก เบิ่งครับเบิ่งครับ ก็ตัวจอยๆว่ะ
โอ้ยปลาหัวโปค่อยปล่อยออกมานะบ่เนี่ย
บ่ดิมันหลายมันหลายรุ่นตัวนี้นี่แห่งตัวใหญ่ตัววัดว่า
เมียนตัวเดียวนี่ละ
โดดสวบอ้อไม่นอดตัววัด